วันนี้พาทุกๆคนนะครับมาเที่ยว ตลาดสายสี่กันดีกว่านะครับ หรือว่าหมู่บ้านหรรษานะครับ ตรงถนนเพชรเกษมตรงนี้นะครับ จะมีหมู่บ้านหรรษาอยู่นะครับ ตรงนี้เขาจะมีตลาด ของกินครับ ทุกคนเดินไปทางยาวเลยนะ น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวพาทุกคนไปเดินเล่นกันดีกว่านะ เคยเห็นชิสุแท้เปล่า เนี่ย ของแท้เลย เอ๊ เนี่ยพันธุ์แท้เลยชิสุแท้ เอ๊ ที่ต้อนรับด้วยเหรอ โอ้ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยไม่เหมือนที่บ้าน ที่บ้านติดมาก ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลย
ไม่ให้ใครยุ่ง หน้าพัดลม
ไปนั่งหน้าพัดลมต่อ
ไม่ไป
อ๋อไม่ไปด้วย
จะมาได้กับฉัน
ข้าวเหนียวลำไย นี่เหรอ อันนี้นะอันนี้ถุงนึง
อยากกินตีน
อยากกินตีนเยอะแยะเลยเนี่ย สักลองสัก
กูหมายถึงตีนไก่ มึงไม่ได้ตีนกระทืบกูอีกเลย
ตลาดหมู่บ้านหรรษานะครับ ก็อยู่เพชรเกษม 81/6 นะครับ 81/6 นะครับ ก็ อยู่ในถนนเพชรเกษม สามารถนั่งรถเมล์กันมาก็ได้นะครับ สาย 84 นะครับ 89 ก็เป็นหมู่บ้านที่สุดทางเขตหนองแขมแล้วนะครับ ถ้าตรงไปเนี่ย ตรงไปอีกนะครับ ก็จะไปเข้าเขต สมุทรสาครครับ แล้วก็นู่นเลยนะครับ ไปนครปฐมเลยนะ แล้วก็สามารถไปท่องไปเที่ยว ฟาร์มไอเข้สามพรานได้นะครับ เส้นทางนี้นะครับ แต่ว่าตลาดเนี้ย เขาจะเปิดทุกๆวันอังคารนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะ เย็นๆนะครับ เย็นๆต้องมาเย็นๆนะครับ ของกินก็หลากหลายเลยครับ ใครมีโอกาสแวะเวียนมาแถวนี้ก็ลองแวะตลาดเดินเล่นกันดูก็แล้วกันนะครับ ของกินเยอะแยะเลย โอ้ แกงไตปลา
อร่อยหมดเลยพี่ต่อ
เรื่องเป็นน้ำอ่ะน้ำไตปลา
อร่อยใช่ นี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อย
อันไหนนี่จ๊ะ
อันนี้อร่อยสามอย่างเลย
<laughs> ทีนี้
กลับบ้านไหมเพราะว่าแหวะแล้วทอดแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไข่ปลาดุก
มีไข่ปลาได้บ้างไหมพี่เอาปลาเอาไข่เหลืองๆอย่างนั้น
มันมีหรือเปล่าเพราะว่าใส่มานี่มันเหลือมีอยู่แค่นี้
นี่ไงเอาเหลืองๆอ่ะพี่หาเหลืองๆให้หนูแล้ว
ได้ ได้
เคยกินคั่วกลิ้งปลาทูเปล่า
เคย
คั่วกลิ้งปลาทู จะเป็นแบบแห้ง
เอาปลาไปด้วยแล้วกัน
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะได้แค่นั้น พี่ก็กลัวมันคาวเนาะพี่ก็เลยแวะมาแล้วก็ทอดมาก่อนนะไข่ปลาดุกเนี่ย
งั้นเอาไข่ปลาดุกให้หนูได้ปะเพิ่มได้ปะ หรือว่า
มีไข่ปลาดุกด้วยเหรอ
ไม่เคยกินเองอยากลอง
อ๋อ อ๋อ
โลนึง
สีดำเหรอ นี่ก็มีแบบกระปุกด้วย
แต่ปลา
เอาเปล่า ไปคลุกข้าว
พอละ พี่ก็จะกินไหมล่ะ ฮะ
จ้ะ ได้
เดี๋ยวป่ะ
เอาไปคลุกข้าวเปล่า
ถ้ากิน อันนี้มันไม่ดีกว่าหรอ
ต่างกันยังไงอ่ะ
อันนี้40อันนี้โอ้ต่างกันก็คือตัวนี้มีน้ำไตปลา
อ๋อ
<laughs> มันจะมีความเข้มข้นของมัน
อ๋อมีความเข้มข้นจะเอาป่ะจะลองดูป่ะ
อ๋อมันจะมีน้ำความเข้มข้น
พอดีขายในเพจไงบางวัน
เอาแบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวบางคนไม่ชอบน้ำไตปลาเขา
อืมมีแบบแห้งไปโรยข้าวไง
ใช่
พี่เป็นคนจังหวัดไหนอะ
เป็นคนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์แต่พี่ขายของใต้
ใช่ ใช่
อืม
ชอบกิน
ชอบกินเลยเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ไอ้นี่เขาชอบ
คนภาคกลางแต่ชอบกินของใต้
บอก ไล่มันไปหาผัวตายแล้วไม่เอา
ไม่ได้ไม่เอาหรอก
<laughs>
เอาตัวนี้นะ
หนูไม่รู้เลยหนูเดินเนี่ยมาได้ก่อนนะ
25ครับ อร่อยสามชั้นนะครับลูกค้า ขอบคุณมากครับผม ครับผม
ผมเอา ผมเอาสามชั้นครับ
ครับผม เนี่ยเป็นห่อนะ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวธรรมดานะครับผม
ครับ
ขอติดมันหน่อยนะคะ
ได้เลยครับลูกค้า สักครู่นะ
จัง ที่บ้านเราต้องทำ
ดอกหอม
ดอกหอมเบื่อแล้วเบื่อบอกเพิ่งจะบอกเมื่อกี้ว่าเบื่อแล้วดอกหอม ไม่ซื้อแต่ยืนเฉยอะ เรามีกุ้งอยู่ที่บ้านอ่ะก่อน
เออ
เราก็ไปใส่ขวดเตาหรือไม่ก็เนี่ยสามผักสามอันนี้ใส่กุ้งได้หมดเลย
แต่ว่าปริมาณเขาไม่ได้น้อยนะเขาก็ให้เยอะอยู่ เนี่ยเห็ดก็ตอนนี้เห็ดแพงด้วย
หัวเห็ดเหมือนอะไรสักอย่าง
<laughs> เหมือนอะไรเหรอ นี่แหละมันจะมีตลาดตรงนี้ครับทุกๆเสาร์อาทิตย์นะยาวเหยียดเลยนะครับของกินก็หลากหลายมากๆเลย วันนี้นี่มาขายไหมอะข้าวเหนียวปิ้งอ่ะอยากกินอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเลยไปดูแล้วล่ะ
เดินไปดูกันดีกว่า
โอ้เดี๋ยวลูก
โอ้ ดุกล่วง ท้ายๆก็จะเป็นของใช้เครื่องใช้ต่างๆอาหารก็จะอยู่ข้างหน้าหน่อย
โอ้ยพี่กอคนนี้มาค่ะเอ้ย
เฮ้ยมาขายเว้ยไอ้ที่เจ้านี้อร่อยมากอ่ะ
ทำไมไม่มีเงินสดอ่ะ
เอาสแกนได้ไหมอ่ะ อ้างสแกนได้ไหมอ่ะ
ป้ามีสแกนไหมอ่ะ
อ้าว
พี่กอง
ไม่มีเงินสดด้วย ต้องไปกดตังค์กันเดี๋ยวให้ เผือกหมดหรือยังครับ
ยังจ้า
กล้วยสามเผือกสองกล้วยสามนะครับ
จ้ะรอก่อนนะ
เดี๋ยวผมไปกดตังค์ให้
ที่เราเหลืองบอยู่21 บาท
<laughs> งบน้อย งบน้อยค่อยบรรจง ของกินเขาเยอะมากอะ เนี่ยกับข้าว
เดี๋ยวค่อยไปรวมกระเป๋าเอาข้างหน้า
<laughs> นี่กับข้าวกาดอร่อยใช่
ร้านนี้อร่อย
มีผลไม้ก็เยอะ ก็ขาหมูก็มี หอยแมงภู่ก็มา
หอย
โอ้หอยทอด
กระทะ คนคิดป่ะ
หอยทอดซ้ำ
30 บาท
หอยทอดกรอบ ปกติมาเวลานี้ไม่ได้กินไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าสแกนเหรอคะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เริ่มทอดเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วลูกค้าบ่นไงทีว่า
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะบางทีลูกค้าเย็นอย่างเงี้ยมืดๆเงี้ยไม่ได้กิน
ไม่ได้กินใช่ ผมก็มาแล้วก็ไม่ค่อยได้กินไก่ทอด แต่ก็จะรอต้มตลอด
<laughs> แป๊บนึงค่ะ
ครับ
ได้ค่ะนั่งเลยมีทอดไปต้ม
ไก่ทอดเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ น้ำจิ้มอะไรคะ
สั่งกล้วยข้าวเหนียวอ่ะสั่งกล้วย3เผือก2แล้วบอกว่าเดี๋ยวมาเอาของขึ้นดิโอ้โหสั่งไปแล้วอ่ะแล้วหยิบให้คนอื่นต่อหน้าเราอ่ะคือแบบ
นี่ของขึ้นครับ
คือใส่ถุงไปแล้ว5 อันของเราอ่ะเข้าใจปะเราก็แบบอุ้ยกล้วยกูกล้วยกูกล้วยกูมาชอบกินกล้วย
อืม
เอาไปคนอื่นแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ตามที่สั่งเมื่อกี้ก็เลยบอกป้าก็ป้าเอาของหนูให้คนอื่นน่ะ
แต่ว่าของ <laughs>
หนูโมโหป้านะหนูจะกลับบ้านไปกินได้ให้หมด5 อันทีเดียวเลย
ก็ได้ของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่นี่ก็ของกินค่อนข้างจะเยอะนะ ใครที่ มีโอกาสมาเส้นเพชรเกษมนะครับถ้ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าวันอังคารนะเพราะเขาจะมีวันอังคารกับเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ มีวันพฤหัสด้วยนะครับวันพุธก็ไม่ค่อยมีของนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะครับอังคาร พฤหัสแล้วก็ เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าใคร แวะมาหรือว่าผ่านมาทางนี้ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับของกินเยอะของอร่อยก็มีเยอะแยะเลยนะครับเสียดายนะครับ เมื่อก่อนอ่ะมันจะมีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ ขนมครกนะครับสมัยก่อนผมซื้อทุกวันเลยทุกวันเสาร์เลยนะครับแวะมาปุ๊บต้องซื้อขนมครกนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ขนมครกเขาได้เลิกขายไปแล้วนะครับได้เลิกขายไปแล้วน่าเสียดายมากๆเลยขนมครกอร่อยมากๆนะไม่เคย กินขนมครกที่ไหนแล้วอร่อยเท่านี้มาก่อนนะเพราะว่าหัวกะทิเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเยอะกว่าหางกะทิอีกแล้วก็หากินยากมากๆเลยเดี๋ยวนี้ เวลากินขนมครกเนี่ยเขาจะเทราดเป็นแผ่นๆเลยนะครับเทราดเป็นแผ่นๆมันทำให้ไม่อร่อยอ่ะเทราดเป็นแผ่นๆแล้วก็เอากรรไกรมาตัดอ่ะมันจะไม่อร่อย ก็น่าเสียดายที่เขา หายไปแล้วนะครับ ไม่มาอีกแล้วน่าเสียดายขนมครกสายสี่
เขางอนพี่กรณ์
เขา
เพราะว่าเขาอะเรียกพี่กรณ์ให้กินหลายครั้งแล้วพี่กรณ์ไม่กิน พอพี่กรณ์ไม่กินปุ๊บเราก็บอกแล้วกูไม่ขายไม่แล้วเรียกนานแล้วก็ไม่ซื้อกูกินสักที เดี๋ยวแล้วพอเขาไปแล้วก็มานั่งคิดถึงเขา
โคตรอยากกินเลยเสียดายมากแล้วไม่รู้ไปตามหาที่ไหนไปกินที่เดอะมอลล์ก็ไม่อร่อยขนมครก หายากมันมีฟักทองอยู่เจ้านั้นน่ะข้างๆอ่ะ20 บาทเอาเปล่า ที่นี่ถูกนะ อยากกินป่ะฟักทองต้ม
นึ่งฉันกินนึ่งต้มก็เลยดิ
อ่านึ่งเหรอ อ่านึ่งเหรอ งั้นไป
ไปหาของลดน้ำหนักกินกัน
นี่ฟักทอง ตรงนี้ก็ถูก ใช่ป่ะฟักทองถูกมาก เห็นลายๆแลบๆลูกละ20เหรอครับ
20จ้า
20นะครับ
เจ๊ปะครับ มาจะไปเก็บค่ารถ
<laughs>
เนี่ยจะไปเก็บค่ารถ
อ๋อฟักทองเอาลูกไหนอะมันคือพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนจ๊ะ
ป้าอันไหนเนื้อมัน
อันไหนเนื้อมันทุกลูกเปล่าวะ
อ้าว
มันทุกลูกหรือเปล่า มันทุกลูก
มันทุกลูก
ไม่วันต่อ
ถ้าไม่มาหนูกลับมานะ
มันทุกลูก
จะไป
มันคือพันธุ์อะไรอะครับเนี่ย
นึ่งเหรอ
ใช่
ไปนึ่งอันนี้ดีกว่า
ลูกไหน ลูกนี้เหรอกับลูกนี้
ใช่ลูกนี้ก็ดีลูกนี้ก็ดี
อันนี้ดีกว่า
แก่แล้วแก่ทั้ง
แก่ทั้งคู่
แก่ทั้งตา
คนก็แก่ฟักทองก็แก่
เธอ คนขายก็แก่
หนูไม่ได้พูดนะ หนูไม่เกี่ยวนะ
ว่า
คนแก่ขายเปล่า
ได้แล้วฟักทองนึ่ง
ไม่ทำฟักทองนึ่งกินเพราะว่า
ตัว กินกับอะไรอ่ะกินกับอะไร
กินเปล่าๆไง
กินกับเปล่าๆนะ
ใช่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่าน้องอยู่ในโหมดของการลดน้ำหนัก
จะผอมเป็นผีไม้เสียบผีอยู่แล้ว
แต่ว่าจะเอาให้ได้สัก25 โล
โอ้โหเอา25 โล นี่คนหรือเป็ด เดินตัวปลิว
ลมมาลมมา
โอเค สำหรับคลิปวันนี้ลาทุกคนไปก่อนไปกินฟักทองก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย